ผมขอหมด
ซีรีส์ไหมมีเรื่องหนึ่งเดี๋ยวให้เกสเป็นพระเอกเลย
ยูรี่
ไม่ใช่เรื่องดีเชื่อกูไม่ใช่เรื่องดี
คือคนมีคู่เขาไม่รู้หรอก
คนมีเขา
เอาดิ เอาดิ เพราะผมมีขี้ผมมี3ไง
โอ้ย
3 5 7 9
เดี๋ยวลอง PK ไหม
ได้ค่ะกดเลยจ้าเก๋ไก่พี่ติดตาม
เออได้ได้
จ๋า
หนูอยู่นะน่ารักมากมีเสน่ห์สุดๆเลยลูก
โอ้ยจริงเหรอพี่หนูขอบคุณมากเลยค่ะ
ถ่ายละครอยู่เปล่า
<laughs> ตอนนี้เหรอคะไม่ได้ถ่ายค่ะ
ทำไมไปนั่งพื้นล่ะ
ถ่ายไป TikTok เล่น
มีความรักไงคนมีความรักเขาก็เน้นไปเที่ยวกับแฟน
อ๋อใส่ฟิลเตอร์ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงต่อสู้กันอีกแล้วเหรอ
ตายแล้วอยู่กับเก๋ไก่ชนะแน่
กูเหนื่อย
เฮ้ยพี่เกดเราต้องสู้หน่อย
พี่เกด
สู้หน่อย
หนูต้อง
กูเหนื่อย
หัวเลย
คำนี้ค่ะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยนะ
เหนื่อยเรื่องการต่อสู้มากเลยมึงสู้กันมากี่รอบแล้วเนี่ย
support ทีมแดงหน่อยได้ไหมคะ
พี่เกดทำหน้าตาน่ารัก
ทำหน้าตา น่ารัก
Everyone just tap the screen. Just tap the screen, guys.
เฮ้ยเขามีพวกฝรั่งด้วยเหรอมีพวก
เขามีพวกฝรั่ง
กดจอกดจอ
ภาษาอังกฤษด้วยเหรอ
Yeah. My inter fans, come on, come on.
ตายแล้ว
Woo!
Tap the screen cry ว่า tap tap อะไรวะ
Right, right.
tap tap อะไรนะ tap tap อะไร นะ
มา
Tap the screen, tap the screen.
มา
เกมพูดว่าอะไรอ่ะ
กูใจ แล้วรู้สึกว่าการ
Tap tap the screen tap the screen
ว้าว
ต่อสู้แบบเนี้ยมันใช้พลังงานเหมือนกันนะ
อุ้ยอันนี้เราเอาได้อะไรเราได้อะไรอ่ะ
มาสิมาสิเร็ว
ที่เรา
เฮ้ยขอบคุณสำหรับตุ๊กตา
เอาตุ่นมาสู้เอาตุ่นมาสู้
อุ๊ย มาเลยครับ
เก๋ไก่พี่ไม่ได้ช่วยหนูเลยอ่ะลูกพี่
เราช่วยกันค่ะ
มาทุกคนครับ
มา
support
tap the screen นะจ๊ะ ภารกิจโบนัส
คือเราสู้ไม่ได้เพราะเรามีสามชีวิตอะเขามีสี่อะตอนเนี้ย
So much so.
โอ้ใช่
ขวัญใจ
<laughs>
ขวัญใจ
ช่วยแม่หน่อย
ขวัญใจ
ขอบคุณคุณเก้า
ชื่อน้องขวัญใจเหรอคะ
พูดนะผมไม่อยากจะแพ้เลยเอาให้ชนะนะครับ
คุณเมลานี่
เราชื่อ
คุณเอมิลี่
Jesse, Jesse.
ขอบคุณมากนะครับ
เขาบอกว่าให้เราอ่อน
เขาบอกว่าชนะแม่แจกเค้ก
Vietnamese gang, come on, guys.
ตุน
Come on everybody
มีพี่ส่งกาแล็กซี่ขอบคุณมากนะครับ
ตุนมาทำงานหน่อยลูกมา ตุนครับ
แต่ว่าไม่ใช่ universe ใช่ไหม
ตุนมาทำงานหน่อยมาตุนมา
ๆสู้เขาสู้เขา
ของขวัญอุ้ย 90
มาตุนมา
น่ารำคาญ
คน Oh my god.
ได้
Just one rose, one rose, one rose, everyone one rose.
ปาวานต้องมา สู้เพื่อพี่เก๊เ ดี๋ยวพี่เอาไข่ตุ๋นมาเดี๋ยวพี่เอาไข่ตุ๋น
อยาก
ฝากมานี่ส่ง
มาปาวานมาเลยนะ
อยากได้ universe อะอยากได้
มานี่เร็ว
universe อะ
พี่เอาไข่ตุ๋นมา
พี่เกดก็พูดอะไรอ่ะ
โอ้ โฟมอยากได้ Universe อะ Universe แพงมากอะ
พี่เอาไข่ตุ๋นมาพี่เอาไข่ตุ๋นมา
ยังไม่เคยได้ประวานกับเขาเลยเนี่ย
เคยได้ไหมเดี๋ยวไปเปย์
มา
อุ้ยไข่ตุ๋นมันรู้แล้วอ่ะ
อุ้ย เอา
ทุกคน
เอาเลยปาวานดีมากแต่วันนี้ปล่อย Universe ไปสองลูกแล้วสองหมดตัวแล้วอะ
เอ อมา
ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นสู้เขาลูกไข่ตุ๋นสู้เขาลูก
ไข่ตุน
เฮ้ย
ทำไมมันมีมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไข่ตุ๋นสู้เขาลูก
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเขาชนะแล้วพ่อ
พี่
อะไรอะชนะได้ไง
คะ พี่คะ
เขาคะแนนน
เอาประวานไหมไม่เอาประ
Guys.
เรามีคะแนนนำแล้วอะ
วานไหม
ปังมากปังมากปังมากคำต่อไปคำต่อไปได้เลยค่ะ
เขานำแล้วไข่ตุ๋น แสดงว่าปลาวานต้องเข้าโอเคโอเค
เฮ้ย
ำใครให้ประวานไหม
อันนี้ใครให้อ่ะ
สามารถกดส่งได้เรื่อยๆ
ใครให้อะไร
เฮ้ย
ได้เลยนะคะ
อ่ะ
เฮ้ยใหม่ได้อะไรที่เป็นไม้อ่ะที่เป็นไม้สี
ของพี่ใหม่คืออะไรอ่ะ
เป็นไงน่ารักมาก I don't know you want me to sing
ทองอ่ะ ทุกคน เราอยากได้ไม้สีทองแบบพี่ เต๋อพี่ใหม่อ่ะ
ไม่ทอง
คูณสองแล้วจะหมดคูณสองแล้วทุกคน
เป็นคำ
come on just 2วิ
สองแล้ว
ขอไม้อ่ะไม้สีทองอ่ะไม้สีทองแบบพี่เต๋อพี่ใหม่อ่ะ
วู้
ชนะเลยเดี๋ยวหอมให้ดู
เฮ้ย
เฮ้ย
พ่อประวานทำเสียงยังไง
เฮ้ย เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
ประวานเสียงครับ
พี่โกงว่ะ
ฟัง
เฮ้ย
ไม่พี่โกงอ่ะ
อยากดู
นี่เสียงประวานเสียงประวาน
ไม่ออกไม่ดูเหรอเอามาดิ
ชนะเดี๋ยวหอมให้ดูเลย
เออมาโอ้น่าจะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวโดนแบนนะเดี๋ยวหอม
เต๋อไปทำงานไป
หอมแล้วโดนแบนนะ
โดนแบน หอมโดนแบนนะ
เต๋อ
ของรุ่นแบนเหรอ
เต๋อไปทำงานไป
อ้าวจริงเหรอ
เต๋อไปทำงานไป
ขอบคุณคุณโบคุณ
เฮ้ยอย่ามาไล่อะไร
เต๋อไปเขียนบทไปเต๋อ
ขอบคุณโบโบ ขอบคุณสำหรับ
แฟนคลั บคือ
ขอบคุณ
เหลืออีก 2
ตอนนี้
สำหรับอะไรนะ
นาทีเหรอ
น้อง
แมงกะพรุน
แมงกะพรุน
เก๋ไก่เหมือนไม่ต้องทำอะไรเลยจะยอดนำทุกคน
อุ้ยมันใกล้มากแล้วอะ
พี่เต๋อไปเขียนบทไป
เหนื่อยมากตอนนี้
สงสารพี่เกสไม่เป็นไรพี่โอเคทุกคน
ใครอุ้ย ใครมีการ์ดส่งการ์ดมาเลยจ้า
พี่เกสมาหอมแล้วสิ
เฮ้ยมา
มาสิมาให้หอมสิ
ใครมีการ์ด
พี่เกดก็เรียกคนข้างๆมาหอมสิ
ไม่มีมีโอ๊ตกับแมว
เออ
นี่ใช่เปล่า
พี่เกสเอามาหอมเลยชนะชัวร์
เออเสียงพี่เกสแอบเบาเหรอจริงเหรอ
พี่เกสเอามาหอมมาชนะชัวร์เอาจริง
คือปกติหนูอยากรู้ว่าเวลาคน
เดี๋ยวถ้าวันไหน
PK เขาต้องอ้อนยังไงให้ได้ของขวัญแบบเยอะๆแบบเยอะๆเลยอ่ะอยาก
ไม่รู้เหมือนกัน
เก๋ไก่เก๋ไก่เก๋ไก่ต้องบอกว่า
หอม
พี่ค่ะ
เฮ้ยทุกคนมา
พี่คะ
มาอีก
กอดหนูด้วยนะคะ
เนี่ยสอนหนูหน่อยพี่สอนหนูหน่อย
พี่ขอ
เออหนูไม่
พี่เกสสู้ๆ
ส่งของขวัญให้หนูได้ไหม
อยากแพ้เลย
ใครส่งอยู่ universe
คะ อย่างนี้เหรอ
อุ้ย
พี่เกสจะ
หนูไม่อยากแพ้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เราจะมีโอกาสได้ Universe ไหมนะ
ขอบคุณมาอีกแล้วนะครับพี่เกส
เพราะบ้านมันได้ universe คือจบเลยเฮ้ย
ฝรั่งรอยยิ้มมา
ครับ
เท่ากันแล้วอะ
ตลอด
โอ้ยมันเข้ากันแล้วนะน่ะ
ทุกคน มันเท่ากันแล้วอะ
ขอบคุณคุณ CPP แล้วก็ขอบคุณ
พี่เกสอยากได้อะไรคะ
คุณโบโบ
พี่เกส อยากเห็นปลาวาฬอีกสัก
พี่ว่าเขามันแค่ 1 นาทีหนูไม่
ตัวครับ
คนขา
อยากแพ้
ขอบคุณนะคะ
เปย์พี่เกสเร็ว
คนขามันสูง
พี่เกสอยากเห็นปลาวาฬอีกสักตัว
ถ้าชนะจะไม่ด่าพ่อ3 วัน
ไม่จริงอ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยแพ้เลยจังหวะเนี้ย
ให้เจมส์ชนะเลย
เขาบอกว่าเขาอยากเห็นด่า
ชอบมาก
พี่เต๋อต้องนั่งกอดด้วยเหรอไม่เข้าใจว่ะ
หนูว่าได้ผลนะพี่ใหม่อย่างนี้เลย
ทำไมอ่ะ
ขอบพระคุณครับฝากขอจอขอใจด้วยนะครับ
ขอจอขอใจให้หน่อยนะคะ
ชอบอ่ะพี่ เต๋อ
Thank you so much, guys. Who is my top spender here? Thank you.
ขอบคุณคุณ
มาก
มันขึ้น10ตัว
เอม
มากเลยอ่ะ
โอ้โห
I know พี่เซนรักพี่ใหม่
มี ขอปลาวาฬพุ่งมา
สวัสดีครับ ขอ
ปลาวาฬทะลุมิติมา
เหลืออีก 20 วิ
เฮ้ยทุกคนเอาหน่อย
คุณเชอรี่ไปไหนวันนี้คุณเชอรี่ไปไหน
พี่ขอปลาวาฬทะลุมิติมาได้ไหม
เฮ้ยเก๋ไก่จับมือลูกจับมือ
ปลาวาฬ
โอ้ยทุกคนมันเท่ากันแล้ว
เร็วๆ
เฮ้ย
มันเท่ากันแล้ว
นี่เหรอเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย สูสีเว้ย
ครับใครวะใครครับขอบคุณครับ
เฮ้ยขึ้นนำเว้ย
ไม่ได้
เย้เย้เย้
ปลาวาฬพุ่งมา
โอ้ย
เย้
5
ขอบพระคุณ
ปลาวาฬพุ่งมา
4 3
ครับเฮ้ยเอา
บิ๊กแมท
2
แล้วเอาแล้ว
บิ๊กแมท
โอ้ยทุกคนทุกคน
เฮ้ย ดูใจจังเฮ้ย
ปลาวาฬพุ่งมาปลาวาฬพุ่งมา
ไปแล้ว
ยังไงอ่ะมันยังไงมันยังไง
ปลาวาฬพุ่งมา
เราชนะ
มันยังไง
ตื่นเต้นไปหน่อย
ปลาวาฬพุ่งมา
ไหมคะ
ปลาวาฬพุ่งมาโอ้ย้
โอ ย
จบแล้ว
อุ้ย เมโลดี้น่ารักมากเลยคุณหนูกุ้ง
โอ้โหทุกคนสุดยอดเลยอ่ะ
ตื่นเต้นมาก
ขอบพระคุณ
ใคร
เลยอ่ะ
ครับ
เป็นคนกดส่งของขวัญบอก
เหงื่อแตกเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันใช้พลังเยอะเหมือนกันนะ
แล้วคือมันนิดเดียวนิดเดียวเลยนะ
คุณใบ บัว
พี่คุกกี้สวัสดีค่ะมาขอบคุณแฟนๆก่อน
พี่เกณฑ์ไม่ยอมถอดเสื้อค่ะอุ้ยใจเย็นดีพี่เพิ่งไลฟ์ลูก
คุณใบบัวน่ารักจังเลยอ่ะ
ขอบคุณนะครับ เจน
คิงบอก
ขอบคุณทุกคนนะ
นะ Thank you all my
ขอบคุณ
Vietnam
เขาบอกว่าสนุกมาก
โอ้โหลุ้นลั่นบ้าน
friends ภาษาซูเปอร์
สนุกจังพี่ทุกคนเขาบอกสนุกจังว่ะ
เฮ้ยหยวนเหรอนี่คือหยวนเหรอ
ซู พี่หยวนตัวจริงเหรอเฮ้ยพี่หยวนตัวจริง
เฮ้ยขอบคุณ
เฮ้ยซุปเปอร์หยวนป้าผมเห็นพี่หยวนเข้ามา
หยวน
นายโยงไปไหนวันนี้นายโยงไปไหนนายโยงไม่มาให้ของขวัญ
สนุกมาก
อะไรโยกมาได้เหรอ
ให้นะครับแล้วดูวุ่นวายดูล็อกกันเรียบร้อย
เดี๋ยวโดนแบน เออ
ดูชนะแล้ว
วุ่นวายมากค่ะ
วุ่นวายจริงครับ
วันนี้หนูนอนหลับฝันดีแล้ว
อุ้ย
พอได้ไลฟ์กับพวกพี่
อย่าถอดเดี๋ยวช่องบินค่ะเขาบอก
อย่าเลยนะ
อย่าถอดเสื้อเดี๋ยวช่องบินจริงป่ะอันนี้คือเรื่องจริงป่ะ
พี่เจ๊ลองถอดดิอยากรู้อ่ะลองถอดหน่อย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ใช่ค่ะใช่
ถึงร่อง
ผม
อ๋อ
วันนั้นหนูไลฟ์แล้วหนูไปถ่าย
คือ
แต่โป๊โป๊นี่ไม่ได้
ตุ๊กตาที่แบบว่าเป็นแบบนมหน้าอกใหญ่ๆอย่างเงี้ย แล้วก็บินเลย
เออ แสดงว่ามันเหมือน AI
ไม่บินแต่ว่าคือเขาปิดไลฟ์แล้วเขาเตือนว่าจะไม่ให้ไม่ไลฟ์อีกอย่างนี้
เนาะ
อ๋อ
แต่ผมไม่ซีเรียสเลยนะพี่เกดขอลองดูได้ไหมเป็นบุญตาเ
พี่เคสลองถอดได้ไหม
ใช่อะ
ป็นบุญตา
อยากรู้ว่าจะปิวเปล่า
เกส
เออ
เกสเอาหน่อย
<laughs> ครั้งแรกพี่จิ ครั้งแรกไปเลยเหรอจะไปแล้วเหรอ
ไม่เอาไม่เอา ห้ามห้ามมีคนบอกห้าม
เทพระวังห้องบินด้วยเหรอ
เฮ้ยเขาบอกว่าอย่าจุ๊บแก้มกันเดี๋ยวบินด้วยนะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อพี่เต๋อลองทำก่อน
เฮ้ยพี่เต๋อ ผมไม่เชื่อ
เออพี่เต๋อลองดิ
ไม่เยอะ
ผมว่าผมไม่จริงแหละผมไม่จริง
ไม่
ไม่เยอะ
ตอนนี้กำลังรู้สึกว่าอะไรรู้ป่ะรู้สึกว่าแบบเหมือนแบบ
ผมว่าไม่เชื่อว่ะ
ผู้บริหาร
ไม่เชื่อว่ะ
แบบ TikTok นี่เขาอาจจะแบบมันไม่มีคู่หรือเปล่าเขาเลยแบบไม่ชอบทุกคน
เต๋อเต๋อเต๋อใจเย็นเต๋อ
อันเนี้ย โดนละอันเนี้ยโดนละ
อันนี้โดนชัวร์
ไม่โดนจริงอันนี้
อันนี้โดนชัวร์
I love TikTok I love TikTok
เฮ้ยผมมียูนิคอร์นบินว่ะเฮ้ยผมมียูนิคอร์นว่ะทุกคน
อะไร TikTok
เหรอ
อุ้ยยูนิคอร์นแพงมากนะพี่
ว้าว
จริงเหรอ
ตั้งตัวเลย
เมื่อกี้พี่เก๋ไป
ทำไมเกิดมาหนูยังไม่เคยเห็นยูนิคอร์นเลยหนูยังไม่เคยส่งให้ใครด้วย
ประมาณเลย
อุ้ยเนี่ยแบบ
เม้นขึ้นเร็วมาก
เนี่ยแหละเขาเรียกว่าเป็นละลูกแม่ไม่ต้อง
เฮ้ยอย่างนี้คือเป็น
พี่หยวนขอบคุณครับพี่หยวนส่ง rockstar ให้ผมครับผมพี่หยวน
นี่พี่หยวนมาเหรอ
เกิดมา
นี่พอแข่งได้ big match นะเนี่ย
อ่ะเขาบอกว่าให้ rematch rematch นะ
โอ้ยน่ารัก
มีแมตช์ได้ big match อีกอันหนึ่งนะเนี่ย
พี่หยวนครับ ผมขอบคุณมากครับแล้วก็สำหรับใครที่ส่งยูนิคอร์นมาเมื่อกี้นะ
มาดูซิว่าอันนี้เราอยู่กับใคร
ผมขอบคุณมากเลย
แล้วคู่ไง
อ่ะไม่รู้ก็มันของ
เอาเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
มาแล้ว
เฮ้ยอีกแล้วเหรอคุณนี่ไง
แล้วคือพี่เก๋เมื่อกี้ก็คือได้ประวานไปตอนสุดท้ายอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
จริง
พี่เห็นได้ไงอะทำไมมันขึ้นในจอ
มี
เออเจมส์ทำไมเจมส์เห็นนะ
พี่เหรอ
พ่อเห็นเหรอ
มันมีเปล่าไม่เห็นแต่ว่าดูพฤติการเนี่ยดูพฤติการจำนวนของขวัญ
อุ้ยชอบยุ่ง
อ๋อคาดเดาเหรอ
คาดเดา
รู้
เฮ้ย
คาดเดา
ได้ไง
ผมมีกาแล็กซี่โผล่มา
มันขึ้นบนหน้าเรา
มีกาแล็กซี่
เฮ้ยกราซี่เหรอเขาทรายป่ะ
อันนี้
โอ้ย
ใช่เขาขอ
ครับ
อุ้ยเขาใช้การ์ดอ่ะ
เฮ้ยเขาใช้การ์ดเหรอ
เขาใช้การ์ดแปลว่าอะไรอ่ะ
ให้การ์ดอะไรอะใหม่บอกพี่หน่อยสิ
มันเป็นการ์ดเหมือนทำร้ายเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนอาจจะแบบทำให้
เฮ้ยจริงเหรอ
เออเนี่ยการ์ดมันเป็นการ์ดทำร้ายเราอ่ะมันทุบๆอ่ะมันอาจจะหักแต้มเรา
จริงปะ
เฮ้ยทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
ทำไมอะทำไมหมีไม่
อันนี้หักแต้มหรือเขาให้
น่ารักนะ
สติกเกอร์
เฮ้ยน่ารักดิ
ทำไปเลยทำกับพี่เต๋อได้
เขาขังเขา
อ้าว
ทำไมอะ
อย่าทำน้องใหม่ทำพี่เต๋อคนเดียวพอทุบ
ช่วยเราอยู่
อุ้ย
มันไม่ได้มันอยู่ในจอ
หน้า
พี่เกน่ารักเห็นไหมพี่เกรักหนู
เดียวกัน
ทุบหน้าพี่เต๋อไปทุบหน้าพี่เต๋อไป
เฮ้ย
มุก
ที
โอ๊ยอะไรวะ
อ๋อนี่เราถูกทำร้ายเหรอคะ
ใช่ถูกทำร้าย
ใช่ค่ะถูกทำร้ายอยู่
มาเลย
แต่ไม่มีอะไรเอาชนะได้เพราะความรักชนะทุกอย่าง
เพราะ
เฮ้ย
ไม่ให้การ์ดคูณค่ะ
โอ้ยยุค
อันนี้อยู่หนึ่ง
นี่เขาเล่นยุคไหนกันครับเนี่ย
ในบทกล
ช่วยพี่เกตพี่เต๋อรับจบ
ที่ได้ยินมานาน
โอ้ช่วยหนูก่อนนะคะ
พี่เต๋อเล่นมุกยุคเก่า
เออ
โอ้ช่วยหนูเก๋ไก่น่ารักสุดๆใช่เก๋
เกม
เออ
ไก่น่ารักสุดๆเลยทุกคน
พี่ใหม่ พี่ใหม่พูดจริงพี่ถูกพูดถูกขอบคุณค่ะพี่ใหม่ที่สุด
คุณทอง คุณสโล
น่ารักที่สุด
อ๋อ
เร็วทุกคนมาเร็วทุกคนมาเร็ว
ชมกันเอง
เสื้อดำน่า
ใช่
พี่เกดมีความแค้นพี่เต๋อพี่เกดพูดไม่ทันคนอื่นเลย
รัก
คนน้องใหม่
อุ้ยคูณสองแล้วนะ
พี่ไม่ได้แค้นพี่เต๋อพี่
อยากช่วย
คูณสองแล้วเหรอ
รักพี่เต๋อ
คูณสองแล้ว
ความมาเหมือนกันเลย
น้องเลยอะ
แล้วมาทุกคนคูณสอง
ใช่
ช่วยหน่อย
แล้วครับ ดันดันหน่อยครับ
ใช่ค่ะเราต้องดันอยู่
แล้วกดเคาะจอสามแต้มนะครับ
ไม่
ก็จอสามแต้ม
อันนั้นคือดอกไม้จริงเหรอ
เคาะจอสามแต้มกดเคาะจอหน่อยนะครับ
เฮ้ยยูนิคอร์นมา
ไม่ได้ยูนิคอร์นด้วย everyone just tap the screen tap the screen ครั้งหนึ่งได้3แต้มคนละครั้งนะคะ
Tap the screen ครับ Tap the screen
ช่วยแท็บหน่อยค่ะ
อ๋อ
ไม่ตอนแรกพี่เกดคิดว่าดอกไม้
แคปหน้าจอ
ครับ
ตรงหัวพี่เต๋อเป็น
หน่อยได้ไหมคะ
ขอแค่คนละ
ฟิลเตอร์เว้ย
แคป
หนึ่ง
ไม่ใช่
หน้าจอของ
จึ๊กครับ
คนจริง
ตัวคุณเองหน่อย
หนึ่งจึก
ของจริงหนู
หนึ่งจึ๊กครับ
แคปหน้าจอได้เลยนะคะ
ซื้อมา
อุ้ยขอบคุณนะคะได้รถไฟ
จ๋า
ขอบพระคุณครับ
ด้วยคุณวิษณี
สวัสดีครับ
My God
คุณแอมสนก
คนครับเขาจอเข้าใจกันเร็วเคาะหน่อยเร็ว
คุณมิ้นจิ
แรม
ทุกคนแค่เคาะถ้าไม่มีแบบสติกเกอร์แค่
คุณจอช้าง
เออไม่เป็นไรเคาะกันมา
เคาะจอนะแค่เคาะจอให้เต็มสูบได้3แต้ม
ขอให้หน่อยขอให้หน่อย
ใช่
เราก๊อปปี้เขาเลยครับพี่ตามที่เขาบอก
เฮียต้องมีไมค์เหรอ เอผมมีไมค์นะผมเคยมีไมค์อยู่
ชื่อเขาครับ
ถ้าพี่เกสมีไหมพี่เกสก็จะเสียงดังกว่าทุกคน
อุ้ย
จริงปะ
ขอบคุณครับ น่ารักจัง
เมื่อ
อุ๊ยอย่าบอกนะว่า
เคาะจอเคาะแบบ
เมื่อไหร่พี่เกดจะมีแฟนคะ
พี่โฟมไปเอาไมค์เหรอ พี่โฟมไปเอาไมค์เหรอ
พี่ผมไปเอาใหม่
อุ้ย
อุ้ย
ถ้าใครมีไมค์ก็คือเสียงดังกว่าทุกคน
จริงป่ะเราต้องเสียบไมค์ปะวะ
เห็นมั่วกัน
ใครได้อะไรอ่ะ
อะไรเฮ้ย เฮ้ยเขากอดกันอ่ะ
เฮ้ย
เขาได้อะไรอ่ะ
Universe
ได้ของดีมากเลย
Oh my god
เฮ้ยเฮ้ยได้อะไรอ่ะอยากเห็นอ่ะ
เขาให้ Universe
ของ Universe ปะ
เฮ้ยจริงป่ะ
Universe ดิ
80,000
โหขึ้น
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
Thank you ค่ะเทพของหนู
โอ้โห
หนูขอเกาะไปด้วย
เลือกแข่งเลยจังหวะเนี้ย
<laughs> ทีมเดียวกัน
พี่เกตขอ Universe ด่วนค่ะ
มาเลยเก๋ไก่พี่ได้ช่วยหนูมาก
ได้ประวานเหรอคุณได้ประวานเหรอ
ไก่พี่เยอะมาก
หนูรักแฟนคลับพี่ที่สุด
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้นะ
มาด้วยกันมาด้วยกัน
การไลฟ์ครั้งแรกของผมผมขอเห็น Universe สักครั้งได้ไหม
สุดจัด
ผม
เป็นแสนแต้มจะบ้า
ขอเห็น Universe กับตาสักครั้งได้ปะ
เพื่อนพี่เต๋ออยากได้
เฮ้ยทำไมเยอะอ่ะ
เดี๋ยวผมจะ
Universe อันเดียว70,000อ่ะ
ไม่
ผม
ปะ
ได้เพราะว่า
Universe อันเดียว 30,000เดี๋ยวพี่เต๋อให้ส่งให้พี่
ขอเห็นกับตา
ค่ะพี่
ตอนนี้เลยไป
ขอเห็น Universe กับตาครั้งหนึ่งที่เขาพูดกันว่า Universe อ่ะขอเห็นกับตาครั้งหนึ่งได้ปะ
พี่โฟมได้วานเหรอขอบคุณนะคะใครให้วานมา
ขอบคุณครับ
งั้นเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวส่งเป็นลิงก์ของ Miss Universe ให้ไปดู
ไม่ใช่
เต๋ออีกแล้ว
ขอบคุณนะคะใครให้วานโฟมขอบคุณนะคะ
เต๋อเอาอีกแล้วนะ เต๋อเอาอีกแล้วนะ
พี่เต๋อแบบว่ามุกอีกแล้วนะไม่ได้นะ
ขอ พี่เต๋อเอาอีกแล้วนะ
เกมอย่างท้อใส่พี่
เขาบอกให้พี่เกดอุ้มแมวอ่ะ
คือเราต้องส่ง Universe ให้แม่แล้วพ่อส่งให้ได้ไหม
ไอ้ตอนนี้ไข่ตุ๋นแบบว่าอันนี้ละ
เลยครับขอบคุณ
หนู
พี่
นะครับ
หายเหนื่อยเลยพี่กิ๊กขอบคุณนะคะ
เกสขอดู Universe สักครั้ง
ให้หัวใจพี่
คือตอนนี้คือแบบว่าเอ่มคะแนนมันดูห่างไกลเนาะ
ดูห่างไกลมากตอนเนี้ย
โอ้อย่า
Universe ไปอันเดียว
โอ้ย
เราอย่าท้อเรา
หนูต้องตามอาบีอีกใช่ไหมอ่ะหนูต้อง
สู้
พี่เกสขอ Universe ได้ไหมอยากเห็น
ตาม มีคนบอก
สักอันน่ะ
ให้ตาม
สักอัน
คือที่จริงอะตอนเนี้ยน้องกลัวมากเซน don't leave me at the end อาจจะมีคนฝาก
กี่บาทอะ Universe อะ
เฮ้ยขอ
Universe น่าจะประมาณเท่าไหร่วะ
จากป่าเยอะด้วย
ใช่
พี่เกสขอ Universe
หลายพันนะ
ได้ไหมจริงเหรอเป็นพันเลยเหรอ
พี่เจมส์ support
หลายพัน
มันแพงมีคนบอกว่ามันแพงอย่างนี้
มันแพงมาก
แต่มันแพงจริงพี่เกมันต้อง
โอเค
แพงมันแพง
30,000ต่ออันอะแล้วโดนหักไปถึงคนอื่น8,000นี่มั้ง
มันแพง
มันคือ
หลักหมื่น
45,000
โอเคโอเค
ที่เราจะกด
แล้วต่ออันเหรอคะ 40,000เหรอ
45,000คอยครับ
18,000
45,000คอยคือกี่บาท
อยู่โต 9,000เขาบอก 18,000นะอยู่นี้อ่ะ
ไม่รู้เลย
I love TikTok ก็ได้ไม่รู้จะพูดเลย I love TikTok
I love TikTok I love TikTok
ตอบ so
ตอก
เขาบอกว่าห้ามพูดตัวเลข
much
I love TikTok
เฮ้ยเขาตามมาแล้วทำไงดีเขาตามมาแล้ว
ตามโอ้โ
เขาตามมา
ตามอะไรละเต๋อ
ห
ซัดสักทีดีไหมซัดสักทีดีไหม
ดูที่ไหนเนี่ย
ดูไม่ค่อยเป็น
เดี๋ยวขับรถไปซัดที่บ้านเลยตอนเนี้ย
หมดเวลาแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่เดินมายังได้เลย ขับรถออกเดิน
เราชนะอีกแล้ว
โอ้ my god
เดี๋ยวปั่นจักรยานไปซัดที่บ้านตอนนี้เลย
ความภาคภูมิใจดิ
ยังไงก็แล้วแต่ ก็ขอบคุณสำหรับยูนิคอร์นขอบคุณสำหรับ
ความภาคภูมิใจของหมู่บ้าน
ขอบคุณ
พี่หน่อย
หลายๆอย่าง
ครับ
เรา
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆ
เทพของเรา
ขอบคุณมากนะ
เลยขอบคุณเลยอ่ะ
หนูขอบคุณเทพพี่กิงโกะดาวนะคะ
เฮ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะ
ตัวมากเลยอ่ะ
พี่นอตอพี่จัสมินพารี
แค่ต้องไม่เต้น
ขอบคุณนะ
พี่
ที่
เขาบอก
2004เอมี่นะคะขอบคุณพี่หมูพี่
มือหงิกหงิก
ยา
เราต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ทุกคนที่มือหงิกหงิกผมขอบคุณมากนะ
ขอบคุณ
ครับ
คุณวิษณีใช่ไหมของเรา
ใช่ครับ
ไปเจอผมที่ไหนแล้วบอกพี่วันนั้นหนูกด TikTok รัวๆให้พี่ยื่นนิ้วมาพี่นวด
เมโลนี่คุณน้ำหวาน ครับ
จริงไหมเนี่ย
พี่เก ดมันจะเยอะมากเลยนะคะ
แบบพี่เก๊วันนั้นหนูรัว TikTok ให้
พี่เกตพี่เกต
ที่ชื่อ
พี่เดี๋ยว พี่นวดนิ้วให้
พี่เกต
ครับ
คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคนทีมแพ้อะต้องมีคนหนึ่งถอดเสื้อ
พี่เกตไง
อ่ะ ไปเกสไปโหวตกัน
ป่ะ
พี่เจมส์ดมอะไรมีคนถาม
ดู
ไม่ได้หรอ
คนดูเยอะ
พัส
พี่เต๋อฟิตนะ
จะเป็นการโฆษณา
พี่เต๋อมีช่วงหนึ่งพี่ฟิตมากช่วงนี้พี่ยังฟิตอยู่
ไม่ต้อง
โอ้มันผ่าน
ป่ะ
นี่หนูก็ต้องไป
ไปแล้ว
เออโชว์เลย
หา
มันตอนนี้ไม่ได้แล้วช่วงนั้นมันผ่านไปแล้ว
โชว์เลย
ขอบคุณนะคะนิวล็อกแล้ว
พี่แข่งบาสพี่เล่นบาสเก่งนะผมเห็นพี่เล่นบาสเก่งเหมือนกันนะ
ฮะ
ดูดิ
เล่นได้เล่นได้เฉย
ใช่ป่ะ เล่นได้เหรอ
ชวนพี่เกดไปเล่นดิ
เล่นได้เกสเตะบอล
อ๋อเหรอ
เฮ้ยแต่ถ้าผมเตะบอลแล้วผมไปฝึกเล่นบาส2 วันผมก็ชนะพี่ได้นะผมคิดว่า
วันนี้มันมีรายการบาสอ่ะพี่เอาไปเลย
อ้าวเอาจริงปะล่ะ เอาจริงปะล่ะ
พี่เกตเตะบอลเก่งปะ
เก่งเกสเตะบอลเก่ง
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง มาก
แล้วเจมส์เตะบอลเก่งปะ
มาเล่าซิยังไงเกมอ่ะ
ประมาณหนึ่งเจมอะ กำลัง
ประมาณไหน
ติว
ประมาณไหน
กำลังติวจุดโทษอยู่
เดี๋ยวถ้าจุดโทษไม่ได้อย่าไปเรียกว่าประมาณนึงเลย
<laughs> อุ้ยเจมเต๋อเล่นแล้วเต๋อเล่นเราแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวปั่นจักรยานไปซัดเลยนะที่บ้านเนี่ย
โอ้โห เดินกึ่งเดินกึ่งวิ่งเลยถึงเร็ว
<laughs>
เก๋ไก่อยู่ไหนอะคะอันนี้อยู่ไทยใช่ไหมไม่ได้อยู่ต่างประเทศใช่ปะ
อยู่ไทยตลอดค่ะอยู่ไทย
ป้าเก๋มีแต่คนคิดว่าเธออยู่ต่างประเทศ
หนูเอารูปเก่าๆลงค่ะพี่ใหม่
เออ พอหนูมีแฟนเป็นฝรั่งพี่ก็แบบนึกว่าหนูอยู่ต่างประเทศ
เออ
เขามาอยู่ที่ไทยประมาณ5 เดือนแล้วค่ะ ใช่
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
ก่อนหน้านั้นคือ
พี่ใหม่คะแนน 8,400อ่ะ
บินไปหนูเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆไปไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
เราอยู่ทำงานที่ไทยดีกว่าให้เขามา
นั่นคือประเทศอะไรนะประเทศอะไรนะ
เป็นคนอัลเบเนียค่ะ
อัลเบเนีย
อ๋อแอลเบเนีย
อัลเบเนีย
ใช่ แต่ว่าเขาเป็นประเทศ เล็กๆที่อยู่ตรงทางใต้ของ ของเยอรมันใกล้ๆกรีกอยู่บน
พี่ใหม่กำลังจะถามอยู่พอดีเลยว่ามันอยู่ตรงไหน
อยู่ติดกับกรีกค่ะแล้วก็อยู่ข้างบนอิตาลี
ใกล้ๆเยอรมันใกล้ๆเยอรมันใช่ไหม
คุณ
ใช่ใช่
ออนอุมาคุณจ๋อมแจ๋มขอบคุณครับ
ยุโรปค่ะ
คุณเอน่ารักขอบคุณมาก
พี่ใหม่เป็นลูกครึ่งเบลเยียมอยู่ใกล้ๆเยอรมันเหมือนกัน
อ๋อ
อืม หง
ใช่ค่ะ
อ๋อตอนนี้แม่
เฮ้ยถ้าวันหลังจะไลฟ์แบบนี้อีกอะชวนด้วยนะ
แม่หนูก็อยู่ที่เยอรมัน ก็เลยแบบ วันนั้นครั้งที่แล้วที่ไปก็ ค่ะ
ครับไม่คุยครับเอออ่ะ
พี่เต๋อพี่เต๋อ
ฮะว่า
พี่เต๋อพี่ใหม่พี่เจมพี่เก๋ไก่ถ้าวันหลังจะไลฟ์แบบนี้อีกชวนด้วยนะ
ได้
ได้ ใหม่ไลฟ์ทุกวันเลย
จริงเหรอ
จริงถ้าพี่เข้ามาก็ทักมาได้เลยค่ะ
โอเคได้เดี๋ยวพี่จะเข้าไป follow
พี่เกดติดใจเหรอ
นี่ครั้งแรกเหรอเกสไลฟ์ครั้งแรก
อยากรู้พอมันเล่นมันคุยกับเพื่อนแล้วมันสนุกดีอะ
นี่คือเพิ่ง
พี่เกดเหงา
ไลฟ์ป่ะ
เพราะว่าเล่นเล่นคนเดียวไม่รู้จะคุยอะไรอะไม่เคยไม่กล้าไม่ค่อยไลฟ์
นี่ครั้งแรกจริงๆป่ะพี่
จริง
เหรอ
พี่เพิ่งเล่น TikTok ได้ไม่นานด้วย
เหรอ
พี่จะสนุกมากเลยอะแล้วคนดูพี่เยอะมาก
ใช่
อาบี้
แล้วพี่กล้า PK กับแบบคนสุ่มไหมคะ สุ่ม
กล้าอะไรนะครับหมายถึงกล้าอะไรนะ
แบบ PK กับแบบสุ่มๆอะไรเงี้ยถ้าพี่กล้าอย่างเงี้ยมันจะมีแบบแบบแฟนคลับอะไรเงี้ยได้เจอเยอะเลยเหมือนแบบได้คุยกับแฟนคลับ
อ๋อ เดี๋ยวพี่ต้องฝึกเดี๋ยวพี่ต้องขอฝึก skill ก่อน
มันแต่มันประหลาดมากคือผมก็เคยสุ่ม PK ทีนึงแล้วมันได้ตะวันออกกลางล้วนเลย
To everyone
อ๋อเหรอ
Hello everyone.
มาแล้วค่ะ
เฮ้ย
มีคนคอมเมนต์
เอาแล้วเกมนี้อีกแล้วกูเกมนี้อีกแล้ว
Hi
Hello.
โอ้
คนกด R B R B R B
Can you speak Thai?
เออนิดหน่อยนิดหน่อย
นี่
เฮ้ยเสียงหล่อ
อ๋อ
เฮ้ยเสียงเขาหล่อป่ะ
ว่ะ เสียงหล่อมาก
He's teaching me how to speak Thai.
ใช่
How many months now are you teaching Thai?
It's been like 6, 5, 6 months.
Yes 5 months yeah.
สงสารพี่เกด
กูว่านะ เดี๋ยวแม่งต้องมีลูก
Do you know how to play soccer?
เดี๋ยวแม่งต้องมี
Yeah, I can play football a little bit, but I'm not that good.
Which one you prefer, like basketball or football?
I used to play basketball, but then I hurt my wrist, so I switched to football.
So if you want to play basketball, please join him.
พี่เก ด
Yeah, thank you.
ขอ universe หน่อย
พี่เกดไม่ซึมดิ
พี่เกตเร็ว interview interview
เกสไม่เอาเกสเอาหน่อยเกสบอกไปเลย
make friends.
เกสสอนเขาเลยว่า goalkeeper ภาษาไทยคือนายทวาร
<laughs>
สอนเขาหน่อย
Yeah? Is that the
พี่เจมส์จิ เย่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 ด็อกเตอร์มนตรี
Dr. Monty? Really?
นั่นดรมนตรี
ดรมนตรี
No, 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 no.
Him Dr.
เจ้าของแท้เจ้าของ
No, no, okay.
ดรมนตรีอะไร
He's Dr. Climax. You should watch on Netflix.
ก็เออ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 ด็อกเตอร์ไคลแม็กซ์
เฮ้ยดรไคแม็ก เต๋อเล่นเนี่ย
ด็
หนูดู
Dr.
อกเตอร์ไหม
อยู่
Climax. Dr. Climax.
Yeah,
ดีมากสนุกมากค่ะพี่
okay. It's a series.
บทดีมาก
Yeah, there's a series.
Yeah, series.
It's
Yeah, Thai series.
โห
Yeah.
like a sex education but in Thai.
Funny.
Oh,
ใช่
พี่เกดสงสารพี่เกด
เจ๊เปิดเพลงนี่ Lonely อ่ะ
I'm Mr. Lonely
ชอบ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 แบบนี้ชอบแบบนี้
พี่เกตแม่งเท่ว่ะพี่เกตก็เอามาที่ข้างๆน่ะเออก็เอามาเหอะไม่เป็นไรหรอก
พี่เกดอย่าอ้าขาเดี๋ยวช่องปิว
ใช่จริงๆเผลอๆอยู่ตรงนั้นแหละเอาจริง
พี่เกดแพนกล้องสิ
เออกล้าปะล่ะ
นั่นแน่ยิ้มยิ้มยัดเลยยิ้มยัด
มีแต่น้องกับแมว
เฮ้ย
น้องไหน
น้องไหน
น้องผู้ชาย
อะไร
น้องไหนนะ
น้องผู้ชายน้องผู้ชาย
นั่นแน่
ไอ้หนู
พูดให้มันดู พูดให้มันดูแบบ
You talk about everyone have couple
ไม่มี
Uh-huh.
but you see
Accepting him.
Where's funny?
เจ๊ไก่บอกให้อาบีไปทำงานก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
อาบีไปทำงานก็ได้
หรืออาบีมีเพื่อนผู้หญิง
ไปไม่ได้เพราะว่ามีคนแบบคอมเมนต์บอกให้อาบีอยู่
อาบีมา
ให้อาบีมา
อุ้ยต้องถามว่า
อาบีมีเพื่อนไหม
อาบีมีเพื่อนไหม
อาบี you have friend
Here in Thailand?
กำลังหาอยู่เลย You're fine
ไม่ผู้หญิงมีแนะนำให้พี่เกด
เอาอีกแล้ว
แนะนำให้พี่เกตแนะนำให้พี่เกตมีเพื่อนไหมต้องถามเขาหน่อย
friend or not from your country from your
Yeah, but they're back in my hometown. They're not here.
ส่วนพี่แบบเนี่ย
I think with the long distance.
เขามีเพื่อนคนเยอรมันกับอัลเบเนียค่ะ เขาไปเรียนที่เยอรมัน you
คนเยอรมันสวยนะ
you
เยอรมันสวยเหรอ
ก็ German girl
สวยสวย
ยิ่งคนเยอรมันสวย
Yeah.
There okay
ของสวย
จริงจริง
สวยมาก สวยมาก
สวยมาก she
สวยมาก
พี่ใหม่อ่ะ her name พี่ใหม่ and she built from Belgium ใช่ไหมคะ
Oh, really?
Yeah, I'm Belgium.
Belgium.
Oh, that's cool. That's cool.
It's close to your country, right?
ดีปลามาปลามาหัวใจอุ้ยคนหัวใจมา
Where? Yes, they're not far.
ไม่ไกล
You a model or something like
I was in Belgium last year. It's a very nice place.
For
เหงาแทนพี่เกด
ไปเที่ยว
Yeah, visiting.
It's good.
มันมีปุ่มที่กดแล้วมันจะมีซับไตเติลมั้ยกดแล้วมันแบบอ่านไทยได้เลยอ่ะ
พี่คุยกับเขาหน่อยเร็ว
ทุกคนจับผิดพลาดอะไรดูแตกต่าง
อ๋อ หนูนั่งต้องนั่งฝั่งซ้ายนะ
ไม่ใช่
ไม่ละ
น่าจะเป็นเรื่องมีคนเดียวกับมีคู่มากกว่า
เต๋อ
PK เขาบอกให้ PK โอเค
เอามามา
ใช่อีกแล้วเหรอมา
มาขออีกสักที
สุดท้ายไหมสุดท้ายไหม
We gonna
เออสุดท้ายเดี๋ยว
เฮ้ยโอ้โหต้องนอนเลยเนี่ยวันนี้
เดี๋ยวต้องไปทำขนม
มาขออีกสักทีมา
not พี่เก๋นะ
โมทำขนมไหมจ๊ะวันนี้
ทำค่ะวันนี้มีทำเพราะว่าเอาไปลงเอาไปลงร้านทำบ้านเบิร์นชีสเค้กค่ะ
อันนี้เปิดขายเป็นแบบของตัวเองเลยป้าจะได้อุดหนุน
เออ
แต่เย็นๆพี่ใหม่เดี๋ยวทำไม่ทัน
นี่หรออยากอุดหนุนน่าส่งง่ายด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเอาไปส่งที่บ้าน
อยากจะไปเออ
เอาไปส่งที่บ้านให้เจมส์
เออ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่ง
เดี๋ยวขับรถไปส่งที่บ้านถ้าเกิดเสร็จแล้วโอเคนะ
Yeah, they're gonna click.
เดี๋ยวขับรถไปส่งที่บ้าน
They're
ไม่อยากลองบ้างแบบ
เดี๋ยวเดินไปส่งที่บ้าน
คนมา
เออมาเดินเล่นมาบ้านเราดิมาเล่นบ้านเราบ้าง
ไปตีแบดที่บ้านพี่ใหม่ไหม
เฮ้ยใกล้มากเลย
บ้านบ้านเขากว้าง
ใกล้มาก
เดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหาเลย
ใกล้กันมากเลยเหรอ
อยากเข้าไปดูบ้านเจมส์ด้วยสวนข้างหลังอะพยายามชะโงกมองเลยนะ มันไม่เห็น
แต่เห็นหลังคาบ้านพี่ใหม่ชัดมากนะ
Spam.
ตอนนี้พี่กลัวมากเลยอะหมู่บ้านมันจะขึ้นแล้วอะ
เออใช่
อาบีบอกว่าเราจะแพ้อะอาบี
พี่เกดเหงาไหม
พี่เกตเอาอย่างเงี้ยทุกคนคือถ้าเกิดว่าเห็นใจ
สงสารพี่เกด
เห็นใจพี่เกตก็เห็นใจเวทนา
มึงใช้คำว่าเห็นใจก็พอแล้ว น้องเจมส์ครับ I love TikTok
แบบ
Oh my god.
แบบท้ออ่ะชีวิตมันท้ออะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่เคย
ก็ส่งให้พี่เกต
Support team นี้
หน่อยได้ไหม
สงสารพี่เกดช่วยเหลือพี่เกดหน่อย
Universe สักครั้งได้ไหม
No, again, I forgot it.
ยังไม่เคยเห็นเลยเวลามันหลุดเป็นยังไง
Support ทีมนี้หน่อยได้ไหมคะ
สอง
อันนี้ส่ง
support ทีมนี้หน่อยได้ไหมคะ
พี่เกดควรมีไมค์ค่ะ
มีปลดล็อกละสาม
พี่เกดมีไมค์เหรอ
ทุกคนคะเรากำลังจะคูณสาม
พอบีเข้ามา
เฮ้ย
เฮ้ยต้องกดนะครับ คือเอางี้นะทุกคนสมมุติถ้าเกิดว่า
ทำไมเราไม่เคยรู้เรื่องเลย
คนคือคนไม่ได้ส่งของอะไรอ่ะแค่เคาะหัวใจเลยนะครับ แค่เคาะหัวใจให้
เป้าหมายทีมเยอะมากอะ
พวกเรา
โอ้ยมามา
เคาะมาเคาะมา
100กว่าคนอะ
ต่อเข้าใจกันหน่อย
ทุกคนเนี่ย คนที่ดูอยู่เนี่ย
One rose
ทั้งหมดของผมอะ
just one แค่
แค่แบบ
กุหลาบ
กุหลาบดอกเดียวก็พอครับ
แค่เคาะ
เออเคาะมา
กุหลาบ คำนึงครับเหมือนเขาเลย
คุณเฟิร์น
ก๊อปปี้เข้ามา
อุ้ยเราทุกคนใจหมดแล้วหนึ่งกุหลาบหนึ่งกุหลาบหนึ่งกุหลาบ
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
จัดมาดิ
กุหลาบกุหลาบคนละดอก
คนดูละ15,000เลยนะ
ใช่
จัดมาดิ
ไหมคะ
Support ทีม
ตัวละ7,000
ต่อไมค์
ทีมนี้หน่อยได้ไหมคะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร พี่เกดดูเขาหยุมหัวกันดิ เฮ้ยพี่เกดพี่เกดหยิบ
ไม่เอาอะไรแล้ว
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะมีพลุด้วย
ตอนนี้ทุกคนส่งของเลยจะได้คูณจะได้
คูณสามแล้ว
เฮ้ยกาแล็กซี่ทางช้างเผือกมาแล้วหนึ่งอัน
โอ้ส่งของกันเลย
มา มา
อะไรที่ทางช้างเผือกคุณลีน่ามาเขา
ปลาวานก็โผล่มา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เขากอด
เฮ้ยเขามาอะไร
อะไรอ่ะทำไมเขาตกใจอ่ะ
เฮ้ย
เขากอดกันอีกแล้ว ยูนี่เหรอ
เขาได้อะไรอ่ะ
มันอะไรก็ไม่รู้ใหญ่มากเลยอะไม่เคยเห็นสติ๊กเกอร์เนี้ย
พี่ไม่เหงาทุกคน
ตามอยู่ทำไมอะ
พี่ไม่เหงา
สงสารพี่เกด
มา
ถ้าเกิดว่าใครสงสารพี่เกดก็ช่วยอนุเคราะห์เขาด้วยกันนะ
พูดตามยับเลยอ่ะไม่รู้ตัวเลยอ่ะ
ใครสงสารพี่เกดช่วยหน่อยนะ
ผมชอบอยู่ภายใต้คนมีคู่
ขอบคุณพี่เซนพี่เซน thank you โอ้ยพี่พี่โขย
เขากอดกันอีกแล้ว
ส่งมากอดกันอีกแล้ว เห็นไหม เขากอดกันอีกแล้วทุกคน เขากอดกันอีกแล้วอย่าไปยอมเขา
ทุกคน
ไม่เกตเราก็กอดมั้งดิกอดอก
เอ้ยกดอกดิพี่
เต๋อเอาอีกแล้วนะเต๋อ
โอ้ยแล้วน่าดูด้วย
พี่เกตเลิกพี่เกตลองเลือกเสื้อหน่อยเลือกเสื้อ
พี่เกตกับพี่เต๋อใครอายุเยอะกว่ากัน
โอ้
โอ้โหพี่เต๋อยังแกะเอ้ยโทษ
เคสพี่เคส
พี่เต๋อแต่ปีเนี้ยผมเข้าเลข4แล้วเว้ย
โอ้โหพี่เต๋อสี่มานานแล้ว
แล้วลองถามเก๋ไก่อายุเท่าไหร่
เดียว
พี่เก๋อายุเท่าไหร่
ไป
เออพี่เก๋
Oh, really?
พี่เก๋อายุเท่าไหร่ครับ
พี่เก๋ 20 22
ขอทายได้ป่ะขอทายเก๋ขอทาย
อะไรอ่ะน่ารักอ่ะ
28
ทายอาร์บีเหรอคะ
เก๋
หนูเหรอคะ
27
I let you guess. I let you guess.
Oh, that's a fun
I think you're 22.
28ครับ 28พี่เก๋
28 28
27 28
อ่ะหนูบอกความตอบไปแล้วหนูเฉลยไปแล้วใช่ค่ะ
28เหรอ
ใช่
They found?
น่ารักจัง
Yeah.
What a doggy.
ขอบคุณนะครับสำหรับ
อุ้ยเหลืออีก1 นาทีแล้ว
ต้องมาแล้วค่ะ
About RB, how about RB?
แมวพี่เกตมา
อาบีน่าจะ
ชนะเลยแล้วเหรอ
I think he's
25
25
25
younger than you.
25.
The girl from Belgium, she's gonna find it.
โอ้โหว่า
น่ารักโอเค
ใส่น่าจะรู้
You can guess.
เดพรสิริขอบคุณนะครับ
I think he's
ดีใจจังเกตมาไลฟ์บ่อยๆนะลุงเกตต้องรีบ
อุ้ย
ขอบคุณ
เฮ้ยผมดำน้ำ
ไม่ชอบ
เมื่อกี้ผมได้ปะการัง
ขอบคุณคุณ
เฮ้ยมีปะการังด้วยเหรอ
ครับ
คุณเฟิร์นให้มาคุณเฟิร์นให้มาหลายอันมาก
จริงป่ะ
จริงจำได้
พี่เกตโชว์ซิกแพค
พี่เกโชว์ซิกแพค
สติกเกอร์อันใหญ่ต้อง
อุ้ยเหลืออีก30 วิ
เรายัง battle กันอยู่เหรอคะเนี่ย เอ้า
เฮ้ยพี่เกตได้แมงกะพรุนว่ะ
ต้องห้องน้ำไปทางไหน ห้องน้ำไปทางไหน ทางนี้ทางโน้นทางนี้
อุ้ย
ปวดที่นี่
เร็วเร็วเร็ว
แมงกะพรุนมาเฮ้ยทุกคนอย่าให้เขากอดกันอย่าให้เขากอดกันอย่าให้เขากอดกันอีกอย่าให้เขากอดกัน
พ่อกล้ามต้องมา
ขนาดนี้เลยเหรอ
อย่าให้เขากอดกัน
เร็วเร็วเร็ว
อย่าให้เขากอดกัน
เชิญ
เฮ้ยโอ้ยไปนู่นแล้วอ่ะ
มีเฟอร์รารี่มาหนึ่งคัน
มาเร็วเร็วใกล้แล้วใกล้แล้วจะชนะแล้ว
มาเฟอร์รารี่มาเครื่องบินก็มา
พ่อขอบคุณคุณรอยยิ้มพัดว่ะขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรทุกคนจะได้ชนะบ้าง
คุณรอยยิ้มบอกว่าพ่อขอบคุณคุณแต้วแววนะครับ
เพราะ
แต้วแววแต้วปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคุณมิเชลเฟอร์นิสา CPP
โชว์กล้ามอ่ะ
คุณปิ่น
โชว์กล้าม
แค่ปัด
เกมอ่ะ
Why don't you sit in the car?
ขอบคุณนะครับ
โอ้พี่เกดเมื่อกี้ไม่โชว์อ่ะ
ผู้ชนะบุญบิดเลยอ่ะ
จริง
Fun with your friends.
เมื่อกี้พี่มีเฟอร์รารี่มาแล้วก็มีเครื่องบินบินมา
แต่พี่เกดได้คะแนนตั้งเกือบ 50,000
Gonna win the next game, right?
ผมอาจจะพูดขอบคุณใครไปไม่ทันบ้างนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่เต๋อ
ไอ้แล้วอา
บ๊ายบาย
โหเหมือน
บ๊ายบายเจอกันนะคะ
เจอกันนะ
เจอกันใหม่ทักมาได้เรื่อย
พี่เกดพรุ่งนี้เราเจอกันปะ
เจอพี่เต๋ออ่านไลน์ด้วยนะเราอ่ะ
เฮ้ยอะไรนะเฮ้ยเดี๋ยว
อ่านไลน์ด้วย
เจมส์
มีไลน์กลุ่มไหม
ครับพี่
พรุ่งนี้เจอกันไหมเนี่ย
พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกัน
แม่งมั่วพี่เต๋อแม่งมั่ว
เขาไม่ได้คุยกับพี่ผมคุยกับพี่เกต พรุ่งนี้ผมมีนัดกับพี่เกมไม่ได้คุยกับพี่ เอางี้แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดขนมเสร็จเดี๋ยวผมโดนเอาไปให้ เดี๋ยวผมโทรหา
เดี๋ยวแวะไปดูที่บ้านเขาลือกันว่าบ้านคุณคือกำแพงเมืองไทยนะ
<laughs> อย่าไปพูดเดี๋ยวเขาคน
กำแพงเมืองจีนบ้านคุณคือกำแพงเมืองไทยเลย
คุณปาวานเมื่อกี้โผล่มา